แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมได้เจอแบบเหตุการณ์ที่ผมแบบไม่เคยเจอครับผมก็คือว่าวันนี้ครับผมคือ ลูกค้าครับผมสั่งของจากไลน์แมนครับผมแล้วผมก็กดงานได้ใช่ไหม แล้วผมก็ไปรับที่ร้านอาหารก็จ่ายตังค์อะไรปกตินี่แหละแล้วผมก็รับอาหารมาก็ กำลังจะส่งที่ จุดหมายก็คือว่าแถวสาทร พอถึงที่หมายปุ๊บผมก็โทรหาลูกค้าว่า ลูกค้าครับไลน์แมนนะครับผมลูกค้าอยู่ตรงไหนครับตอนนี้พี่อยู่พิจิตรนะน้องนะพิจิตรนะน้องนะอะไรนะครับเฮ้ย พิจิตรอะไรครับ ลูกค้าตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับลูกค้าครับลูกค้าบอกว่าเฮ้ยน้องใช่เหรอพี่สั่งของจากพิจิตรนะผมก็บอกว่าตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพลูกค้าครับตอนนี้ลูกค้าก็บอกผมว่าน้องงั้นพี่ขอโอนตังค์ให้น้องได้ไหมส่วนอาหารน่ะพี่ให้น้องเลยน้องเอาไปกินเลยนะ ผมก็บอกว่าลูกค้าครับขอบคุณมากครับผม ผมได้ชื่นใจเลยครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆครับผมหลักฐานยังอยู่เลยครับผมเนี่ย ลูกค้าคือว่าให้ผมเอามากินเอง ก็คือว่าดีครับผมได้อิ่มด้วยได้ตังค์คืนด้วยครับผม very good มากๆครับผมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมไปแกะกินดีกว่า ของฟรีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อฟิน ครับผมที่นี้ก็ขอกล่าวขอบคุณนะครับผมสำหรับผู้สนับสนุนของผมนะครับผมก็คือลูกค้าครับผมที่ทำให้ผมได้ กินฟรีครับผมอิ่มท้องด้วยแล้วก็ได้ตังค์คืนด้วยครับผมก็ขอกล่าวขอบคุณมากครับลูกค้าครับผมขอบคุณครับ